ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับสำหรับคราวนี้เนี่ยเราจะพูดถึงตำนานตำนานหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเอเชีย ซึ่งก็คือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะครับ อันที่จริงตำนานนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วนะครับ แต่ว่ามันได้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ฟังคลิปนี้จนจบก็น่าจะพอเข้าใจว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ตำนานนี้กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่คฤหาสน์ฮิมุโระครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากโตเกียว ตามตำนานได้บอกว่าคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยตั้งอยู่บน พื้นที่ที่เป็นเหมือนกับประตูเชื่อมระหว่างโลกของเราและโลกของสิ่งชั่วร้ายครับทำให้คนในตระกูลของฮิมุโระเนี่ยมีพิธีกรรม ซึ่งเขาบอกกันว่าเป็นพิธีกรรมที่ถูกลืมไปแล้ว หรือว่าเป็นพิธีกรรมที่หายสาบสูญไปแล้วของชาวชินโตนะครับ ซึ่งเขาเรียกพิธีกรรมนี้ว่าพิธีกรรมรัดคอ โดยเจ้าพิธีกรรมนี้เนี่ยมีสิ่งที่จำเป็นนะครับ นั่นก็คือเด็กผู้หญิงบริสุทธิ์นะครับคำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงทั้งกายและใจนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคนในตระกูลของฮิมุโระเองที่ทำพิธีกรรมนี้ก็จะทำการเลี้ยงดูเด็กหนึ่งคนตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะมีความบริสุทธิ์อย่าง 100% ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะงั้นเด็กคนนี้จะถูกเลี้ยงอย่างลับๆ แล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอก และเมื่อเวลาของพิธีกรรมมาถึงครับ คนในบ้านของฮิมุโระเนี่ยจะนำเด็กผู้หญิงคนนี้มานอนลงนะครับ แล้วก็ใช้เชือกผูก 5 จุดของร่างกายนั่นก็คือ ส่วนของคอนะครับ ข้อมือทั้งสองข้าง แล้วก็ข้อเท้าทั้งสองข้าง เชือกฝั่งหนึ่งเนี่ยผูกกับตัวเด็ก เชือกอีกฝั่งหนึ่งจะผูกอยู่กับม้าหรืออาจจะเป็นวัวนะครับ แล้วก็จะให้ม้าหรือวัวทั้ง 5 ตัวนี้เนี่ยวิ่งกระชากร่างของเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยจนขาดไปคนละทิศคนละทาง ที่พวกเขาทำแบบนี้เพราะว่าพวกเขาเชื่อนะครับว่าเลือดของเด็กสาวบริสุทธิ์คนนี้เนี่ยจะทำให้เชือกเส้นนั้นมีความสามารถในการห้ามหรือว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ หลังจากที่จบพิธีกรรมเขาก็จะเอาเชือกที่ชุ่มเลือดนี้เนี่ยไปวางเอาไว้นะครับที่ประตู ระหว่าง โลกของเราแล้วก็โลกของสิ่งชั่วร้าย โดยที่เชือกที่เป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วในตอนนี้นะครับจะสามารถปกป้องพวกเขาครอบครัวของเขาและโลกใบนี้จากสิ่งชั่วร้ายได้เป็นระยะเวลา 50 ปี ซึ่งนั่นหมายความว่าอีก 50 ปีข้างหน้าพิธีกรรมนี้ก็จะถูกจัดขึ้นมาอีก ถ้าพูดถึงในโลกปัจจุบันครับสิ่งที่พวกเขาทำนั่นคือการฆาตกรรมนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่มีการทำอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วแต่ว่าเมื่อไม่ถึง 100 ปีที่ผ่านมานะครับ ว่ากันว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายที่ตระกูลฮิมุโระได้ทำพิธีกรรมครั้งนี้และมันเกิดความผิดพลาดขึ้น ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับคนในตระกูลฮิมุโระเนี่ยก็ได้เตรียมเด็กผู้หญิงหนึ่งคนนะครับแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีอย่างเป็นความลับแล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอกเหมือนกับทุกครั้งที่พวกเขาทำกันเพื่อเตรียมที่จะเข้าสู่พิธีกรรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้น กลับมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วได้หลงรักผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเห็นนะครับซึ่งนั่นทำให้ความคิดหรือว่าจิตใจของเธอเนี่ยไม่ได้บริสุทธิ์ ในลักษณะที่จะสามารถทำพิธีกรรมนี้ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าบ้านตระกูลฮิมุโระทราบเรื่องนะครับก็รู้เลยว่าพิธีกรรมครั้งนี้ไม่สามารถทำให้สมบูรณ์ได้ และเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งชั่วร้ายที่พวกเขาไม่สามารถที่จะป้องกันมันได้ในครั้งนี้นะครับรวมถึงความกลัวว่าสิ่งชั่วร้ายพวกนั้นจะมาทำอันตรายกับคนในตระกูลหรือคนในครอบครัวเขาเจ้าบ้านฮิมุโระจึงได้ใช้ดาบคาตาน่าของญี่ปุ่นเนี่ยฆ่าทุกคนในบ้านจนหมดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ฆ่าตัวตายตามเพื่อหนีจากสิ่งชั่วร้ายนั้น หลังจากนั้นครับถึงแม้ว่าทุกคนในตระกูลจะเสียชีวิตหมดแล้วพิธีกรรมนี้ไม่มีการจัดทำขึ้นมาอีกแล้วแต่ว่าเรื่องราวก็ยังคงไม่จบครับผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าวิญญาณของผีตายโหงหรือว่าคนที่ไม่ได้เสียชีวิตอย่างสงบสุขนะครับพวกเขาจะติดวนเวียนอยู่กับความคิดสุดท้ายในหัวครับซึ่งนั่นทำให้กลายเป็นเรื่องเฮี้ยนของคฤหาสน์หลังนี้ในปัจจุบันครับ ว่ากันว่าในตัวบ้านครับจะเต็มไปด้วยรอยเลือดที่กระเซ็นครับรวมถึงรอยมือที่เปื้อนเลือดติดอยู่ตามผนังด้วยนะครับซึ่งเกิดจากการฆาตกรรมหมู่ในครั้งนั้น บางคนที่ผ่านไปมาครับพวกเขาบอกว่าพวกเขาได้มองมาที่คฤหาสน์ครับแล้วก็ได้เห็น เหมือนกับจะเป็นกลุ่มคนที่ใส่ชุดสีขาวซึ่งจะเป็นชุดทำพิธีกรรมของญี่ปุ่นนะครับ เชื่อกันว่านั่นคือวิญญาณของผู้คนในตระกูลฮิมุโระที่ไม่สามารถออกไปจากคฤหาสน์นั้นได้ ตามตำนานได้บอกเอาไว้ว่าจนถึงปัจจุบันนี้ครับวิญญาณของผู้คนในตระกูลของฮิมุโระเนี่ยก็ยังคงพยายามทำพิธีกรรมครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทำพลาดโดยที่เขาจะจับใครก็ตามที่หลงเข้าไปในคฤหาสน์ของเขาซึ่งก็คือคนทั่วไปคนที่มีชีวิตอยู่ตามปกติที่เดินเข้าไปนะมาแทนเด็กผู้หญิงคนที่ทำให้พิธีกรรมครั้งสุดท้ายนั้นไม่สำเร็จ ในส่วนของสถานที่ครับมีการพบว่า ข้างใต้คฤหาสน์มีเหมือนเป็นอุโมงค์ลึกเข้าไปนะครับ ว่ากันว่าน่าจะทำพิธีกรรมรัดคอกันที่นั่น และสุดท้ายครับตามตำนานได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้เอากล้องถ่ายรูปนะครับถ่ายคฤหาสน์หลังนี้แล้วดูที่กระจกบางครั้งอาจจะติดภาพของเด็กผู้หญิงคนนั้นกลับมาด้วยในภาพก็ได้ สำหรับหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ฟังดูคุ้นๆเหมือนเคยเห็นหรือเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะครับ ไม่น่าแปลกใจครับเพราะว่าทั่วทั้งโลกได้กลับมารู้จัก เหตุการณ์ที่บ้านฮิมุโระอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ตอนที่เกม Fatal Frame ได้ออกวางจำหน่ายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ได้เล่นเกมนี้นะครับจะรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดของ Fatal Frame จะค่อนข้างตรงทีเดียวรวมถึงมีชื่อของคฤหาสน์ที่เขียนเลยว่าเป็นของฮิมุโระนะครับตรงชื่อของสถานที่จริงด้วย แต่สุดท้ายครับเมื่อเราคุยมาถึงตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะไม่ถามไม่ได้เลยก็คือ เหตุการณ์ที่ว่ามาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูจากช่วงเวลาแล้ว เหตุการณ์การฆาตกรรมสังหารหมู่ล้างตระกูลเนี่ยนะครับน่าจะเกิดขึ้นไม่เกิน100ปีที่ผ่านมา ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นโลกที่ไม่ได้ล้าหลังนะครับทุกอย่างมีระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการฆาตกรรมหมู่ขนาดนี้ มันก็ควรจะต้องมีบันทึกของตำรวจหรือว่าต้องมีข่าวลงหนังสือพิมพ์บ้างแต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถพบเจออะไรแบบนี้ได้เลยที่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ และเมื่อเราได้เจอกับความเชื่อตำนานหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่มันควรจะมีหลักฐานแต่มันกลับไม่มีครับ ในตอนนี้ในวันที่ไม่มีหลักฐานนี้ผมก็คงต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ว่ามาน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรือถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ยัง น่าจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ในเร็วๆนี้ แต่ว่าที่แน่ๆครับตำนานของคฤหาสน์ฮิมุโระเนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานที่น่ากลัวนะครับและถ้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงผมคิดว่าคฤหาสน์ฮิมุโระน่าจะเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนและน่ากลัวที่สุดในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ จบนะครับสำหรับเรื่องราวของคฤหาสน์ฮิมุโระนะครับ ที่ผมค่อนข้างกลัวมันนะครับเพราะว่า เขาว่ากันว่านะครับอันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันที่พูดตกหล่นไปเมื่อกี้ก็คือ มีคนบอกว่าการเห็นวิญญาณของตระกูลฮิมุโระที่เดินไปมาเนี่ยนะครับปกติแล้วเราจะพูดถึงการพบเห็นวิญญาณในตอนกลางคืนนะครับ แต่สำหรับที่นี่เขาบอกว่าสามารถพบเจอนะครับคือมีโอกาสได้เจอหรือว่าได้เห็นเนี่ยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า ไม่ควรจะเฉียดเข้าใกล้เลยแม้แต่นิดเดียวเนาะ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครก็ตามถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมสิ่งที่ผมพูดไปนะครับในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมผมกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ